จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อาโยขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับตั้งค่าความไวแบบไม่มี gyro นั่นเองนะครับ ซึ่งเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ความไวแบบไม่มี gyro ก็คือโทรศัพท์ของคุณเนี่ยไม่ support กับการหันหน้าจอแบบนี้นะครับ บางคนบางเครื่องนะ ไม่สามารถพับ <laughs> ไม่สามารถเปิดได้นะครับ หรือว่าขึ้นว่าเครื่องไม่รองรับ หรือบางคนอาจจะมีคำว่า gyro หน่วงนะครับ แล้วก็ เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะปรับความไวยังไงดีในเมื่อ gyro ของเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะปิด gyroscope ของผมก่อน ซึ่งปิดตรง ไหนวะ นี่นะครับ นี่ gyro ไม่ทำงานเห็นไหมทุกคน โอเค นี่คือความไวแบบไม่มี gyro นะครับ เวลาเรายิงปืนเนี่ย เราจะต้องใช้มือลากเอานะ ก็เดี๋ยวผมหยิบ M4 มาแล้วกันนะครับ แล้วก็มือลาก เห็นไหม โอเค โอเคครับ ความไวอันเนี้ย ตรงเนี้ย คือความไวแบบ ไม่หันหน้าจอ ซึ่งเวลาเราจะปรับเนี่ย มาที่ความไวตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นภาษาจีนอยู่นะ ทุกคนอาจจะงงหน่อยนะครับ นี่ แต่ว่าไม่ต้องงงหรอก เพราะว่าถ้าเราปิด gyroscope อ่ะ อันนี้คือ gyroscope นะครับ มันก็จะขึ้นปิด แต่ว่าถ้าเรา อันนี้คือความไวเลนส์ ความไวเลนส์เนี่ยจะมีความไวแยกนะครับ ก็คือผมบอกแล้วว่าต้องปรับแยกเนาะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นหันหน้าจอเฉย ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเมื่อเรายิงนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยไอ้บนสุดเนี่ยคือเมื่อเรา ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นมุมมองของ TVP เราไม่ได้ใช้ scope เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มมาอาจจะเพิ่มสัก 3 4 4 5 ไปเลย เพราะว่า ความไวมันช้านะครับ เห็นไหม โอเคขึ้น ผมไม่ได้ใช้นิ้วลากนานแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะผมว่าได้แล้วนะครับส่วนของนี้ ต่อไปจะเป็นด้านของ scope ครับจะมี scope ให้หลาย scope เลยนะว่าจะเป็น Red Dot Holo คูณ6คูณ3คูณ4เดี๋ยวเราเก็บของแต่งมาก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะ คุมได้ดีขนาดนั้นไหม ไม่เคยได้ปิดสักทีนะครับผมเคย ปิด gyroscope เมื่อตอนที่ผมอยู่เปิด gyroscope ตอนที่ประมาณ season หลังจาก season 4ไปผมเล่น gyroscope 1 2 3ผมตั้งแต่เซิร์ฟ ฝรั่งเซิร์ฟจีนนะครับทีมี่กับเทนเซ็นผมก็เล่นแบบ no gyroscope อย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนมาเล่น gyroscope นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ไม่มี gyroscope แล้วเราจะยิงได้ไหม เฮ้ยเอาจริงๆผมว่าอันนี้มันก็โอเคนะ red dot เรามาปรับความไว red dot นะครับ red dot จะอยู่ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า red dot นะตรงนี้ แต่ตอนนี้เป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ผมลืมปรับนะขออภัยนะแต่ตรงนี้เป็น red dot นะครับตรงนี้นะตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็น TVP ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันสนใจตรงนี้นะครับตรงนี้คือ red dot เราก็ปรับ red dot ไป ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่30นะครับข้างบนหันหน้าจอ30ผมอาจจะปรับสัก35 36นะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นเมื่อเรายิงนะ เห็นปะผมจะปรับไวหน่อย40นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองปรับข้างบน40สัก45ดู อันนี้คือเมื่อตอนหันนะ คือผมแนะนำให้ปรับหันไวๆดีกว่าเพราะว่า กลัวมันจะยิงไม่ทันเขาเอานะครับ เวลาแบบมีศัตรูเงี้ยปึ๊บก็หัน ความไวตอนยิงลงก็40นะครับ แต่ผมว่ามันไวไปว่ะมันต้องปรับช้าหน่อย เมื่อเรายิงเนี่ยถ้าเราปรับไวเกินนะครับเป้ามันจะส่ายเวลาเราลากลงนะคือมันเป็นทริคอย่างหนึ่งเลยนะคือ ถ้าเกิดเรายิงไปอ่ะแล้วเรายิงแล้วเป้ามันส่ายแบบอย่างเงี้ยยิงไป ถ้ามันเป้ามันส่ายอย่างเงี้ยให้เราลองปรับลดลงนะครับ เห็นปะมันจะนิ่งแบบอย่างนี้เลย โอเค ต่อไปก็จะมีคูณ3คูณ4ที่ใช้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยใช้คูณ2กันอยู่แล้ว คูณ3คูณ4ที่ใช้ จะรู้ได้ไงว่าต้องปรับเท่าไหร่นะครับ เราต้องลองยิงก่อนนะครับ อันดับแรก เราลองใช้คูณ3หันอย่างนี้มันไวหรือยัง สำหรับผม ผมว่าอันนี้ไวแล้วนะ แต่ตอนยิงอ่ะต้องว่ากันอีกทีนะครับ เห็นได้ชัดเลย คือเมื่อกี้ผมพยายามลากลงแล้ว แต่ว่ามันลากไม่ลงนะครับ แสดงว่าเราปรับความไวช้าเกิน เห็นไหม มันหลุดออกจากหน้าจอมือถือผมแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องปรับความไวข้างล่างให้มันไวขึ้นนะครับ คูณ3เนี่ยโห ผมปรับ8เองทุกคน ลองปรับสัก23ดูนะครับ เผื่อจะดีขึ้นนะ โอ้ ไม่แย่นะครับดู เห็นไหม สังเกตนะครับว่ามันเริ่มไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวดูนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปรับต่ำลงนะครับ เพราะว่าเราปรับไวเกินแล้วมันสายออก ลองปรับลงมาสัก16เห็นไหมเป้ามันจะเกาะกลุ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมทุกคน เป้ามันจะเกาะกลุ่มขึ้นนะครับ เวลาปรับเนี่ยเราต้องพยายามค่อยๆปรับนะ ไม่ต้องไปรีบนะครับ มานั่งปรับเอานะ คูณ4เห็นได้ชัดนะครับว่ามันดีดขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะปรับขึ้นนะ สเต็ปเดิมเลยครับ เวลาปรับเนี่ย ปรับที่ข้างล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นตอนหันเนาะ หันแบบใช้นิ้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตอนที่เราสเปรย์ยิงแล้วลากลงนะ คูณ4ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครปรับภาษาไทยก็จะเห็นเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าผมปรับภาษาจีนเลยไม่เห็นนะ คูณ4อันนี้คือหันหน้าจอไม่เกี่ยวที่เราปรับเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าเรายิงเนี่ยคืออันที่เราปรับนะ ผมว่าความไวตอนเราหันอันเนี้ยมันน่าจะไวไปหน่อย เราลองปรับลง ผมว่าโอเคนะครับผมคิดว่าโอเคแล้วคุณสี่นะ อาจจะช้าไปหน่อยนะลองปรับไวขึ้นมานิดนึงนะครับ ไหนความไวตรงนี้ ปรับเป็นภาษาจีนแล้วมองไม่รู้เรื่อง นี่ปรับข้างล่างไวสัก 1% โอเค ต่อไปก็คูณ6นะครับ คูณ6แบบเต็ม เห็นชัดนะครับว่ามันดีดมากเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ สัก10ไป ดีดเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เราปรับข้างล่างนะ ค่อยๆปรับนะครับ ข้างบนนี้ใครจะถนัดไวถนัดช้าสามารถปรับได้เลยนะ ข้างล่างนี่เราก็ค่อยๆปรับนะ อุ้ยทำไปเล่นนะครับทุกคนนิ่งอยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีไจโรสโคปดึงแบบ3ก็สามารถมาลองดูก็ได้ โอ้ คือผมคิดว่าโคตรดีนะครับทุกคน ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ซึ่ง จะมีทริคอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่นไจโรเนี่ย ผมแนะนำว่า ให้ใช้ความไวข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะ พวกแถบข้างบนเนี่ย พวกที่มันเป็น TPP อะไรอย่างเงี้ย พวกที่มันเป็นหันหน้าจออย่างเงี้ย พยายามปรับให้มันไวหน่อย เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะสู้คนที่เขาเล่นไวไม่ได้นะ คนที่เขาเล่นไจโรไวๆ ใช่ แต่ข้อดีของการปรับแบบไม่ใช้ไจโรมันคืออะไร ก็คือเวลาเราวางเป้าเนี่ย ถ้าเราวางถูกเนี่ย ก็โดนแน่นอนครับ เพราะว่าบางครั้งเราใช้ไจโรสโคปเราโลกเนี่ย มันทำให้เราคุมไม่โดนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเล่นในแบบ ไม่ใช้ไจโรได้เนี่ย เราก็แบบ คุมได้ดี แบบวางเป้าได้ดีนะ ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ ดูอย่างยกตัวอย่างอย่างเฟียดนะเฟส ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับขออภัยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะคือแบบเขาเป็นผู้เล่น gyro 5 นิ้วที่เก่งมากนะครับแล้วก็เล่น ตอนนี้น่าจะเล่นเหลือ2นิ้วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจหรือว่า5นิ้วเหมือนเดิมนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ลงมาเล่น2นิ้ว5นิ้วแต่ว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ก็ลองไปดูได้นะไปดูการเล่นนะครับว่าคนที่ไม่มี gyroscope เล่นเนี่ยเขาเล่นกันยังไง ถ้าแบบไทยอินฟลูเอนเซอร์ไทยก็จะมีอยู่ครับก็จะมีพี่WK 19นะครับ WK 19หรือว่าที่คนรู้จักกันนะครับที่พี่เขา stream กันอยู่ ก็สามารถไปดูกันได้เหมือนกันพี่เขาก็เล่นแบบไม่มี gyroscope นะครับเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่โทรศัพท์อาจจะไม่ได้รับรองอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีกำลังใจเล่นเนาะ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ gyro เหมือนกันครับก็เล่นนิ้วล้วนเนี่ยแหละแต่ว่า พอมาเห็น พี่คนหนึ่งเขาเล่นนะแล้วก็แบบเขาเล่นเก่ง เขาก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ gyro เราก็ลองใช้ gyro บ้างอะไรเงี้ย อันนี้ช่วงบ่นหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคใครที่ชอบใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สู้ๆนะใครที่กำลังปรับความไวแบบไม่มี gyroscope นะครับก็เล่นเก่งเหมือนกันมันก็แค่คนละสไตล์นะครับ เจอกันครับ